ทำไมอ่ะเมื่อกี้แม่เรียกไม่มาพี่ทรัมส์ฮะไม่เมื่อกี้แม่เรียกไม่มา ตีดีไหม ฮะตีดีไหมเนี่ยแม่ตีดีไหม ฮะแม่เรียกอะเมื่อกี้ไม่มาตีดีไหม หมอบไปเลย ไหนหมอบยังไงไปเลยหมอบยังไงแม่เรียกไม่มาเมื่อกี้ไปเลยยังนี่แม่ตีนี่ตีเด็กหน่อยดิเด็กดื้อๆอย่างนี้แม่ต้องตีละ ยังไหนไปหมอบเลยนะไปหมอบหมอบเดี๋ยวนี้ยัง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 ยืดอีกยืดอีกยังยัง ยังไงยังไง เนี่ยเห็นไหมหัวเนี่ยโดน พี่ดอกรักเขากัดหัวเนี่ยยังกัดไม่เก่ง ยังกัดสู้เขา กันเองอะกัดไม่ค่อยเก่งอะ ตีดีไหมแม่ตีดีไหม ทะเลาะเขายังยอมแพ้เขาอยู่หมาในบ้านยังยอมแพ้เขาอยู่ ตีดีไหมแม่ตีดีไหม ดื้ออย่างเงี้ยเรียกแล้วไม่มาทำไมถึงไม่มาเวลาแม่เรียกอะฮะ แม่เรียกทำไมถึงไม่มา ทำไมแม่เรียกทำไมน้องไม่มาฮะ ทำไมน้องช้า ฮะทำไมน้องช้า ฮะ ทำไมน้องช้าแม่เรียกอะ เขาจะฟังงี้แหละ เวลาโดนดุ ทำไมน้องช้าจังเลยอะฮะ ถ้าดื้ออย่างเงี้ยแม่จะตีเอานะ ถ้าพี่ทรัมส์เรียกแล้วไม่มาแม่จะตีเอานะรู้ไหม ถ้าดื้ออย่างเงี้ยแม่จะตีหนักเลยนะ ตีให้ร้องแง้งเหมือนวันนั้นเลยที่ทะเลาะกับพี่ดอกรักกันเนี่ยที่ทะเลาะกันอย่างนั้นเนี่ยแม่ตีอย่างนั้นเลยแหละ ตีให้เจ็บเลย รำคาญเนอะแมงวันน่ะเหรอ อย่าดื้ออย่าซนดิ เวลาแม่เรียกต้องรีบมาไม่ใช่ ค่อยๆค่อยๆอยู่นั่น งั้นเดี๋ยววันไหนเรียกช้าๆเงี้ยแม่จะตีเอาตุบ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 เลย โดนไม้ท่อนใหญ่แน่ โดนตุบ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 เลยอ่ะ ใช่ไหม เอาไหม เอาไหม อ้อน มาอ้อนอยู่นั่นเนี่ย หัวเป็นแผลหน่อยๆถลอกถลอก คือว่าเขายังฟัดไม่ค่อยเก่งไงเป็นเหมือนแบบ มาเพิ่งจะแบบเป็นหนุ่มอ่ะ ก็เลยกัดสู้พี่ดอกรักเขาไม่ได้โนนพี่ดอกรักเขาขู่เขาไม่ค่อยให้ขึ้นบ้านหรอก เขาขู่น้องให้ขึ้นบ้านเมื่อก่อนเล็กๆเล่นกันได้แต่โตมาไม่ชอบแล้ว พี่ดอกรักไม่ชอบพี่ทำแหละ พี่ดอกรักไม่ชอบแล้วน้องโตกว่าไม่ชอบ กลายเป็นว่ารู้สึกเกลียดน้องน้องเข้ามาหาใกล้ๆไม่ได้ อิจฉาน้อง แต่พี่ทำเขากลัวเพราะว่าอันนั้นนะมันสักที่ว่าเขาอยู่ก่อนมั่งอะไรมั่งเลยเคยโดนขู่จนแบบว่าหงายท้องหงายไส้มาแล้วก็เลยต้องยอมค่ะ ไปนอนไปนอนใต้ถุนนั่นไปเฉอะแฉะไปฝนมันตกไปลูกไป ไปเข้าใต้ถุนไปเร็วเข้าใต้ถุนมา ฝนตกเฉอะแฉะเข้าใต้ถุนไปเลยไปเร็วไป ไปเข้าใต้ถุนไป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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้ามาเร็ว เร็วเข้ามาเร็ว นอนตรงนั้นเนี่ยนอนเล่นตรงนั้นเนี่ย นอนเล่นตรงนั้นเนี่ยอยู่นี่นะนอนงี้นะ แหละเขาอยู่แค่นั้นนะเวียนกินเวียน นอนอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วนอนอยู่นี่นะแม่จะขึ้นบ้านก่อนแล้วนะพี่หมีอยู่นู่น พี่หมีอยู่นู่น <laughs> อ่ะกินอยู่นี่แหละแม่ขึ้นบ้านก่อน